วิดีโอเนี่ยถ้าเสียงมันเสียเนี่ยคลิปนั้นคือมันเสียเลยนะ สวัสดีครับผม Draffy จาก DraffyTube นะครับวันนี้เราจะมาทำสิ่งที่ตื่นเต้นนะครับจะมารีวิวอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Rode Wireless Go II นะครับหลังจากที่ไมค์แบบ Wireless แบบไร้สายเนี่ยได้รับความนิยมในหมู่สายนักดนตรีสาย Vlog สายยูทูบเบอร์สายพอดแคสต์เนี่ยก็มีบริษัทที่พัฒนาไมค์สำหรับอัดเสียงเนี่ยอย่างมากมายในท้องตลาดนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงยี่ห้อ Rode ใครที่ติดตามผมอยู่ก็จะรู้ว่าผมเนี่ยชอบแบรนด์นี้มากเนาะก็ทางบริษัท Fuzion Far East นะครับก็ได้ส่งเจ้า Rode Wireless Go II เนี่ยมาให้ผมได้ทดลองใช้งานรีวิวว่าชอบหรือไม่ชอบนะเดี๋ยวเราจะไปลองพร้อมๆกันแต่เดี๋ยวขอเปลี่ยนไมค์ก่อนเนาะ แกะเลยแล้วกันนะ อ่ะ ด้านในแกะก่อน อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะฮะ นี่ ปึ๊บ ส่วนอันนี้เป็นสายต่างๆนะครับเห็นสายสีแดงๆไหมก็จะเป็นสายที่เอาไว้เชื่อมตัวรับกับอุปกรณ์ device ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือโทรศัพท์นะครับ แล้วก็สายสีดำเป็น USB Type C นะเอาไว้ชาร์จหรือเอาไว้ซิงค์ ด้านในนี้คือพระเอกของเรานะครับ ในนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเรียกว่า pop filter ได้อยู่ปะคือกันเสียงแบบกันเสียงลมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนขน fur นะคือแบบนุ่มมากเลยนะครับเหมือนในตัวการ์ตูนเลยส่วน3อันนี้เป็นพระเอกของเรานะฮะดูใกล้ๆนี่เขาคลิปไว้อยู่นะมันเลยไม่ร่วงก็จะมีตัวที่เป็นตัวส่งนะครับคือไม้นั่นแหละไม้ที่เอาไว้ติด ปกคนพูด กับตัวรับนะครับซึ่งจะบอกสถานะไฟต่างๆเดี๋ยวเราไปเจาะลึกฟังก์ชันกันว่ามันใช้งานยังไงนะฮะอ่ะ ตอนนี้เราได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน setup ของไมค์แล้ววิธีใช้ไม่ยากเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่าตัวส่ง Rode Wireless Go II เนี่ยจะมี2ตัวส่งนะครับแล้วก็1ตัวรับตัวรับเนี่ยผมติดไว้กับกล้องนี่นะครับตัวรับหน้าตามันก็จะประมาณนี้เห็นไหม อันนี้ผมเสียบอยู่กับกล้องนะครับ Rode Wireless Go II นะครับก็จะมี2ตัวส่งแล้วก็1ตัวรับนะครับ Rode เนี่ยเขาแถมอุปกรณ์นะครับที่กันเสียงลมด้วยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นขนๆที่เราได้แกะกล่องกันไปวิธีใช้ก็คือ สังเกตนะครับ ไมค์ตัวรับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็แค่ใส่ตัวเนี้ยเข้าไปใน ให้มันตรงร่องนะครับมันจะมีรูอยู่กลมๆมันจะมีรูกลมๆอยู่เนี่ย เราก็ทำให้มันตรงรูอะ ปึ๊บตรงนะ แล้วมันจะตรงรูแล้วก็บิดนิดนึงมันจะล็อกทีนี้มันจะไม่หลุดแล้ว อันนี้ผมทำในอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าไม่ได้มีใครใช้ วิธีใช้งานนะครับก็ไม่ยากเลยนะฮะวิธีเปิดปิดนะครับนี่มันจะมีปุ่มคล้ายๆปุ่มเครื่องหมายกลับเฟสนะครับถ้าใครแบบคุ้นชินกับพวก audio signal เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ลักษณะนี้เขาแปลว่ากลับเฟสนะ แต่มันไม่ใช่มันคือปุ่มเปิดปิดนะครับกดค้างไปประมาณ3วินาทีนะครับมันจะมีไฟ แจ้งเตือนสถานะขึ้นนะครับอันนี้เป็นไฟโชว์สัญญาณนะครับว่ามันซิงค์หรือยังกับไฟบ่งบอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับในตัวนี้มันมี built-in แบตเตอรี่อยู่แล้วนะฮะอันนี้เป็น microphone นะครับเอาไว้รับสัญญาณนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะฮะ เป็นรูที่เป็นรูแจ็คเนี่ยเอาไว้เสียบไมค์พวกไมค์ลาวาเลียนะสำหรับใครที่ไม่อยากจะเหน็บแล้วให้มันห้อยประมาณนี้ ก็เหน็บไมค์ลาวาเลียแล้วก็ขึ้นมาเป็น คลิปหนีบได้นะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยเสื้อเราก็จะถูกทิ่มลงไปใช่ไหม อันนี้ก็เป็นคลิปหนีบปกติไม่มีอะไรมาก หน้าตาแบบมินิมอลมากเลย เหมาะกับ คนยุคสมัยใหม่อย่างเรา วิธีปิดก็เหมือนกันกดปิดปึ๊บกดค้างไว้ ไฟมันจะดับนั่นหมายความว่าไมค์ตัวนี้ได้ปิดลงแล้วแต่ที่ได้ยินอยู่มันคือไมค์ตัวนี้นะจ๊ะที่พิเศษนะครับที่มันฝังมาอยู่ในฟังก์ชันตัวส่งนี้นะครับมันคือ on board microphone คือมันสามารถบันทึกเสียงได้ในตัวมันเองเลยในกรณีที่เราลืมกดอัดที่กล้องหรือแบบ ไฟล์ที่กล้องมันใช้ไม่ได้หรือมันเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ยมันจะบันทึกไว้ในตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันจะพิเศษยังไงเนาะ มาดูกันที่ตัวรับนะครับ หลังจากที่เราได้พูดถึงตัวส่งไปเมื่อกี้เนาะมาต่อกันที่ตัวรับ มีปุ่มด้านบนเป็นเปิดปิดเหมือนเดิมนะครับสัญลักษณ์เดียวกันนอกนั้นก็เป็นไฟบ่งบอกสถานะนะครับเลข1เนี่ยคือไมค์ที่1ก็คือไมค์ที่ผมใช้อยู่ส่วนเลข2เนี่ย มันถูกปิดอยู่นะครับมันก็เลยไม่ได้แสดงแต่ผมจะเปิดค้างไว้นะ เปิดอีกตัวหนึ่งเป็น2ไมค์ ปึ๊บ เห็นไหมเลข2เนี่ยมันแสดงสัญญาณแล้วนะครับมันก็จะลิงก์กันอยู่จากไฟสถานะตัวรับนี่แหละครับมาดูที่เลข1นะครับไอตัวที่เป็นรูปสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยก็คือมันได้เชื่อมต่อกันเรียบร้อยตัว2ผมปิดไปใช่ไหมผมเปรียบเทียบให้ดูว่ามันก็จะไม่ขึ้นนะครับว่ามันเชื่อมต่อแบตเตอรี่ก็ไม่ขึ้นโชว์เพราะว่ามันถูกปิดไปแต่ส่วนตัวที่1เนี่ยเห็นไหม มันโชว์แบตเตอรี่อยู่ก้อนหน้าเนี่ย ชัดเจนนะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็น แบตเตอรี่ของตัวมันเองแล้วก็การ dim ไฟต่างๆนะครับสว่างแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปมันเหมาะกับเราไปเจอสถานการณ์แบบกลางแจ้งนะครับที่แสงแดดเนี่ยมันส่องมานะครับเราจะจัดการปัญหาเรื่องนี้ได้โดยที่ใช้ปุ่ม dim ไฟนี่แหละฮะโอเคเห็นตัวสีแดงไหมที่เขียนว่า record REC ย่อมาจาก record นะครับมันคือบอกว่า ไอตัวเนี้ย ตัวส่งที่ผมหนีบอยู่เนี่ยมันถูก backup ข้อมูลไว้แล้ว การ record ของมันเนี่ยสามารถเก็บไฟล์ที่เป็นแบบ compress เนี่ยที่ถูกบีบอัดได้ถึง 40 ชั่วโมง หรือไฟล์เป็นไฟล์ WAV ไฟล์ที่ไม่ถูกบีบอัดได้ถึง 7 ชั่วโมง ซึ่งน่าจะเพียงพอมากๆแล้วนะ ฮะต่อไปมาดูการทำงานของไอตัว gain control นะครับเห็นเลขไหม-18 หมายความว่าสัญญาณเสียงตอนนี้มันเข้าไปนะครับมันถูกตั้งไว้ที่-18 เดซิเบลนะฮะ ตัวเลขยิ่งเยอะเสียงยิ่งดังแต่ว่าข้อเสียคือมันจะแตกหลายๆคนดูคลิปของผมน่าจะเข้าใจดีว่าแตกเนี่ยเสียงมันจะไม่เพราะเสียงมันจะพร่าเนาะวิธีการปรับนะครับคลิกที่ตัว ด้านล่างนี่นะครับปุ่มมันจะเป็นเอาไว้ปรับ gain volume นะฮะเห็นไหม กดไป ต้องใช้มือกดนี้ปึ๊บอีกทีนึง เป็น-9นะครับ อีกทีนึงเป็น-6สัญญาณเริ่มดังขึ้นใช่ไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่-3แล้วนะครับกดอีกทีนึง อันนี้เป็น0เดซิเบลซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ดังที่สุดของการปรับไมค์ตัวนี้ถ้ากดอีกทีนึงมันจะเด้งไปที่-30เดซิเบล เบามากๆเลยใช่ไหม30 27ป่ะ24ถ้ามันเบาไปค่อยไปเร่งได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันดังไปเนี่ยพอไปลดแล้วเนี่ยมันจะอันตรายอยู่พอสมควรถ้ามันดังไปเนาะ ก็เรียกได้ว่า gain ของเจ้าตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่า fine gain นะครับ fine ก็คือสามารถทำได้ละเอียดเลยนะครับที-3 -3 -3 ไปเรื่อยๆถ้าเป็นแบบพวกที่ผมเคยเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคลิกทีนึงเป็น low mid high ไปเลยอันนี้มันก็จะกระโดดเลเวลบางทีมันเสียงของคนเราอ่ะมัน volume ไม่เท่ากันเดี๋ยวเราก็ต้องไปหาว่าเสียงไหนความดังประมาณไหน gain ประมาณไหนที่มันเหมาะกับเราต่อไปนะครับเราสามารถทำ merge แล้วก็ split mode ได้ในกรณีที่เราใช้2ไมค์นะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกเป็นแบบ split mode เนี่ยมันหมายความว่า ไมค์1และไมค์2เนี่ยไมค์1พอเวลาพูดเข้าไปมันจะไปออกที่ channel ซ้ายส่วนไมค์2เวลาพูดไปเนี่ยมันจะไปออกที่ channel ขวานะฮะซึ่งบางทีมันจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรปัญหาได้ เนาะมันจะเกิดปัญหาว่าเอ้ยทำไมเราพูดอยู่คนเดียวทำไมมันไปออกลำโพงซ้ายวะแต่ถ้าเราไปอัดเสียงอะไรที่ต้องการความเป็นสเตอริโอให้มันแยก channel กันอะ สามารถทำได้แต่ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นพวกเป็น walk เป็นพูดชัวร์เนี่ยให้เอาไว้อยู่ตรงกลางนะครับก็แนะนำให้ตั้งเป็นแบบ merge นะครับวิธีทำเป็นแบบ split mode นะครับเห็นขีดนี่ไหม ขีดแรกเนี่ยขีดด้านบนที่ผมพูดอยู่เนี่ย ที่มันแสดงสถานะของ gain เนี่ยมันขึ้นเป็นแถบเดียวใช่ป่ะนั่นหมายความว่าทั้ง2ไมค์ตัวนี้อยู่ในโหมดของการ merge อยู่ นะครับก็คือออกพร้อมกันเลยเป็น mono ออกตรงกลาง สมมุติว่าผมกด2ปุ่มล่างเนี่ยพร้อมกันปึ๊บ มันจะกลายเป็นการ split mode ทันทีนะฮะ Channel 1 นะครับ ไมค์ที่ผมหนีบอยู่เนี่ยมันจะไปออกทางด้านซ้ายนะ ส่วน Channel 2 นะครับไมค์อีกตัวหนึ่งจะไปออกทางด้านขวา เดี๋ยวผมเกาไมค์ให้ดูนะ เกาที่ 1ที่ 2 นะฮะเกาดู แล้วถ้าต้องการกลับไปแบบ merge ก็กดค้างเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ทั้ง Channel 1 และ Channel 2 เนี่ยก็จะมาออกตรงกลางนะฮะสื่อสารกันรู้เรื่องงั้นเถอะไม่ต้องแยกมิติอะไรมากมายนะ เดี๋ยวขอปิด Channel ที่ 2 ไปนะครับ เพื่อให้มันสถานะมันเปรียบเทียบกันได้ แล้วที่มันเจ๋งนะครับสำหรับเจ้าตัว Wireless Go II เนี่ยมันคือสามารถต่อแบบ Digital Output นะฮะออกไปที่ device ต่างๆ หรือโทรศัพท์ได้เลย นะฮะโดยผ่านพอร์ต USB Type C มาต่อนะครับฟังก์ชันที่มันรู้สึกว่าเจ๋งอีกอันหนึ่งก็คือสามารถ mute ได้เลย สมมุติว่าเราเป็นคน control กล้องอยู่อะ control ตัวรับอยู่เนี่ยเราสามารถเลือกนะครับ กดปุ่มขวานะครับเห็นไหมมันจะเลือกได้เลย 1 กับ 2 เนี่ยเราจะ mute ตัวไหนล่ะ สมมุติเราจะ mute ไมค์1เอาสี่เหลี่ยมมาอยู่ที่ตัวที่ 1 แล้วก็กด mute นะครับ กดที่ตัวกดปุ่มฝั่งนี้แหละ มันจะทำการ mute แต่ต้องเอาสี่เหลี่ยมมาอยู่กันนะ เมื่อกี้เห็นที่ผม mute วะหรือสามารถกดที่ microphone ได้เลย ตัวที่หนีบปกผมอยู่เนี่ย กดหนึ่งทีปุ๊บ เห็นไหมเมื่อกี้มันก็ทำการ mute เป็นที่เรียบร้อยแล้วในกรณีที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยลืม สมมุติเรามีตากล้องคนหนึ่งคนพูดคนหนึ่งเราลืมนะครับไฟเนี้ยมันจะช่วยได้อย่างดีเลย เจ้าตัว Wireless Go II เนี่ยได้ทั้ง Analog Output นะครับแล้วก็ Digital Output Analog ก็คือ TRS แต่ว่าเพิ่มไอตัว USB Type C เนี่ยเข้ามาเป็น Digital Output นะครับส่งไปที่มือถือได้ไปที่ device ได้ที่มีพอร์ต Type C หรือเป็นไมค์ผ่านคอมพิวเตอร์ เวลาเราประชุมผ่านแอป Zoom หรือ Google Meet ปกติเราก็จะใช้ไมค์จากคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเราก็ต้องนั่งอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเราใช้อันเนี้ยเป็น microphone ได้เลยนะครับแล้วก็เลือก Input จากคอมพิวเตอร์เนี่ยให้มารับไมค์ตัวนี้นะครับเราก็จะประชุมโดยใช้ไมค์อันนี้ได้เลย ความพิเศษของเจ้าตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีตัวซอฟต์แวร์มี host ของมันเนี่ยซึ่งชื่อว่า Rode Central สามารถโหลดผ่านคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือ Mac นะครับติดตั้งแอปมันขึ้นมา แล้วก็เสียบเจ้า USB Type C นะเข้าไปมันจะสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ปรับค่านู่นค่านี่ต่างๆใน Rode Central ได้ แล้วก็เอาไฟล์ที่เราได้ทำการ backup เนี่ยในกรณีที่เราตั้งไว้ให้มัน backup ตลอดนะ มันก็จะไปดึงไฟล์จากตรงนั้นได้เลยนะฮะ ก็จะมีไฟล์ให้ตั้งค่าได้ว่าจะบันทึกเป็นอะไรเป็น wave file หรือว่าเป็นไฟล์ที่ถูก compress มาแล้ว Onboard Recording ของเจ้าตัว Rode Wireless Go II เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เปิดผ่าน Rode Central นะครับ แอปที่ผมได้กล่าวไปถึงก่อนหน้านี้ เราสามารถตั้งผ่าน Rode Central ได้ว่าเมื่อ เราเปิดตัวนี้ปุ๊บ record เลยหรือเปล่า หรือว่าเราต้องเปิดให้มัน sync กันก่อนมันถึงจะ record นะครับ ส่วนวิธีไปเอาเสียงที่มันทำการ backup ออกมาก็คือต้องจิ้มมันเนี้ยเข้ากับคอมพิวเตอร์เนาะ Rode Central แล้วก็ Export มันออกมาเอาไฟล์มา match กันกับเสียงวิดีโอ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็เคยเจอมากับตัวนะครับ เกี่ยวกับการแก้ปัญหานี้ก็คือการ Safety Channel Safety Channel เนี่ยมันจะช่วยให้เราบันทึกเสียงมาได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น ในกรณีที่มีการบันทึกเสียงที่เสียงมันดังเสียงมันคลิปมากๆ ซึ่งเราก็ตั้งเกณฑ์ไปเขาเรียกว่าตั้งพลาดกันแหละ ผมเคยมีประสบการณ์ไปทำ vlog ที่แบบคอนเสิร์ตที่มันต้องใช้เสียงดัง ๆ ที่แบบเสียงลำโพงจาก ระบบ Sound System เนี่ยมันดังมากทำให้ microphone ที่เราได้พูดไปเนี่ยมันแตกหมดเลย มันแบบลดความดังไม่ได้ จะลดคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ โหมดเนี้ยมันก็จะป้องกันนะครับ safety ให้เราโดยที่ Channel 1 นะครับ Channel ซ้ายเนี่ย จะเป็นแบบ0เดซิเบลนะครับ ส่วน Channel ขวาจะเป็นลบ20เดซิเบลนั่นก็คือ Channel ขวาจะเอาไปใช้ได้ แต่ว่าเราต้องทำในโหมดที่มัน merge กันนะ ก็คืออย่างน้อยแล้วก็มีไฟล์สำรองนะครับที่มันถูกลดเลเวลลงมาถึง 20 เดซิเบลไปทำกับเสียงในวิดีโอได้ให้มันเสียงไม่เสียว่างั้นเถอะ เพราะว่าถ้าเสียงมันเสียเนี่ยในการถ่าย vlog เนี่ยวิดีโอมันก็เท่ากับเสียหรือเปล่า แล้วก็จะมีโหมด low sensitivity mode นะครับ ก็คือการลดนะฮะในกรณีที่ไมค์เนี่ยอยู่ใกล้แหล่งเสียง มากจนเกินไป อ่ะพูดมาสักพักหนึ่งพักดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งนะครับ เย่ ให้กำลังใจเหรอ ดูกล้องดูกล้อง เฮ้ ดูกล้อง เจ้าตัว TX เนี่ยตัวส่งเนี่ยมันสามารถตั้งค่าปุ่ม ที่เอาไว้ใช้เปิดปิดเนี่ยจะมีทั้งแบบ mute แบบ mask แล้วก็แบบ none นะฮะแบบ mute คือเมื่อกดปุ่มนี้1ครั้งจะทำการ mute นะครับ mute ไมค์โหมด mask เมื่อกดปุ่ม1ครั้งจะทำการ mask โหมด none ก็คือการปิดการใช้งานนะครับแบบสั้นๆ แต่ก็ยังกดค้างเพื่อปิดได้เหมือนเดิม pattern การรับไมค์ของเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ Omni นะครับ Omni Directional ก็คือการรับเสียงรอบทิศทางนะฮะรูปทรงของมันนะครับมีขนาดเล็กนิดเดียวเองเนาะถ้าเทียบกับฝ่ามือผมก็ ก็ถือว่าเล็กนะ ข้างหลังเขียนว่า Made in Australia โอ้ก็คือจัดหนักจัดเต็มผลิตจากออสเตรเลียเลยตามจริง Rode เนี่ยเป็นแบรนด์ของออสเตรเลียอยู่แล้ว Rode Wireless Go II เนี่ยเขาเคลมว่าสามารถรับสัญญาณได้ถึง 200 เมตร เดี๋ยวเราจะไปลองกันว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ตอนนี้นะฮะเรากำลังจะทดสอบระยะนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ลานจอดรถนะครับ
ใช่
ซึ่งระยะเนี่ยก็ทดสอบได้กว้างๆเลย เรามีทีมงานช่วยถือกล้องนะครับ เฝ้ากล้อง ทีมงานคุณภาพนะฮะ ประมาณตรงนี้แหละ
โอ้
ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ แดดก็ไม่ได้แรงเท่าตอนบ่ายโมงครับเดี๋ยวเราจะไปลองเดินให้ F เนี่ยเดินไปถึงตรงนู้นไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระยะเนี่ยมันจะรอดไหมผมไปลองกับ F นะครับ2 คน
เดี๋ยวเราลองเดินกันดูว่าเป็นยังไง นะ
อันนี้เดินหันหลังให้กล้องมันจะโดนปิดกั้นไหมเนี่ย
อ๋อ
บางทีพวก Wi-Fi ถ้าหันหลังแล้วมันจะ
มันจะหายนิดนึงนะ
นี่แหละ
แต่ถ้าหันหน้ามันจะมานะ
วันนี้ จะหันหน้ายังไงก็มา ตอนนี้เราใส่ไอเนี่ย ขน fur
ขนเฟอร์
<laughs> ขน fur
คืออะไรวะ
ไอ้นี่ไง
อ๋อ
แบบกันกระแทกกันลม เพราะว่า outdoor ต้องควรจะใส่
<laughs> นี่
ลมมันเยอะ
เยอะนะ
อันนี้กี่เมตรแล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ไกลอยู่จากจุด ที่รับเสียง
ตรงนู้นเลยนะ
ใช่
เห็นไหม นู่นเลย
ต่อไปเราจะเดินต่อไปครับ นี่ก็เป็นลานจอด
อันนี้ผมว่าน่าจะประมาณแบบ100 เมตรได้ไหม
ไม่แน่ใจว่ะ
คือลานจอดมันค่อนข้างที่จะประมาณสนามฟุตบอลเลย ยังได้ยินเสียงอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Wireless Go II นะครับ Rode Wireless Go II มาทดสอบกัน โหกล้องเอ้ยผมว่าน่าจะระยะนี้แหละแบบ200 เมตรอะ
ลองดู
เราไปเดินไป
หลาน
แล้วก็ไปกล้องไอ้ตั้งแล้วก็ซูมไป จะ
ข้างไกล เห็นไหม ไม่น่า
ตอนนี้ก็
รับ
เห็นปะ
เดี๋ยวต้องลองไปดูว่าเสียงยังรอดอยู่ไหม
อ่ะเพื่อนๆเห็นตรงนั้นไหม นู่นเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะซูมนะครับด้วยหัวเว่ยอันตราซูม
เราไม่รอละเราเดินกลับก่อนร้อน
นั่นนะครับตัวรับอยู่ประมาณตรงนั้น โอเคกำลังเดินไป รอดไหมเอ่ย ไกลเข้ามาแล้วนะครับ เราจะได้รู้ว่า200 เมตร หรือมันอาจจะได้ไกลกว่านั้นหรืออาจจะใกล้กว่าไปดูกันนะฮะ โห เฮ้ยไกลเหมือนกันเนี่ย
ไกลดิ
หอบเลย เรามีทีมงานเฝ้ากล้องอยู่นะครับ2 คน
หลานๆมาแล้ว อ่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปเซเว่นกันนะครับ
ไม่ได้เป่าตังค์มาวะ support หน่อย
เอา footlong แฟรงก์เฟิร์ตไก่ครับ
เฮ้ย
1 ชิ้น อันนี้ก็น่าสนใจนะ เรียบร้อย
ไงครับ
ทดลองรับซอสอะไรคะ
เรากูดับจ่ายตังค์
ซอสไม่เอาครับ
อ๋อ
นี่นะครับเวลาที่เราไปไหนเนี่ยเราก็ต้องล้างมือด้วยนะฆ่าเชื้อโรคล้างแอลกอฮอล์ที่มือบ่อยๆนะฮะ แต่เรามาลองกันที่โรงจอดรถนะครับ ระยะทางก็ ประมาณกี่เมตรวะอันนี้ น่าจะรู้เรื่องอยู่นะ
ก็ไกลอยู่นะสุดนู่นอะ
200ประมาณนั้นแหละ
โดยประมาณ
โดยประมาณบวกลบ100
<laughs> เดี๋ยวผมจะลอง ถ่ายให้เห็นระยะเดี๋ยวเราจะเดินไปเล่นไปกัน ไป แต่ตรงนี้มันก็จะแบบโล่งๆนะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีสิ่งกีดขวาง
ไม่มีสิ่งกีดขวาง แต่เราก็หันหลังให้กล้องแล้ว
หันหลังให้กล้องอยู่ เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆ
นี่ใช่กล้องมือถือนะตัวรับมันอยู่ตรงนู้นเห็นไหม
ตัวรับอยู่นู่น เห็นไหมซูมได้หรือเปล่าแฟบตัวรับอยู่นู่น ไป
ถ้าเราลองแอบซ้ายเนี่ยจะได้ยินอยู่ไหม
เดี๋ยวลองแอบดู
อ่ะลองแอบนะเลี้ยวซ้าย
เอาไงมึงซ้ายกูขวา
ซ้ายเนี่ย มึงเอาขวา อ่ะกล้องอยู่ตรงนู้นนะ
กล้องอยู่นู้นแอบ
ทดสอบได้ยินไหมได้ยินไหม test one two check เราอยู่กับ Rode Wireless Go 2 นะครับตัวส่ง2ตัว
เดินต่อ
โห แม่งเอาเรื่องอยู่เนี่ย
ฮะไม่ถึงอะไร
เหนื่อย
เนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ไกลนะเหนื่อย ดีหน่อยกลางวันมีแสงลมจอดรถ ดีเลย ตรงนี้เป็นไอ้นี่อะไร
สระน้ำ
สนาม
เฮ้ยเราอยู่ระยะที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไกลอยู่นะ
น่าจะประมาณ200แหละเดี๋ยวผมจะ super zoom เข้าไป
จ้ะ
อันนี้ซูม15เท่า เห็นไหมเห็นคนเฝ้ากล้องไหมครับนั่นแหละรถคันขาวๆตรงนั้น ไป
แต่ถ้าหันเข้าอ่ะสัญญาณน่าจะจับได้ดีกว่านะ
ก็ถือว่าสะดวกอ่ะ
โอ้ยระยะขนาดนี้
คือไม่มีใครมันตั้งกล้องไกลขนาดนั้นหรอกไปเดินตลาดนัดเงี้ยหายไปแล้วกล้องอ่ะ
ใช่โอ้ยดีว่ะ
ไปตัดต่อได้
เราเดินมาถึงแล้วครับ
เป็นไงครับก็ได้ฟังกันไปแล้วใช่ไหมที่เป็นร้องนอกสถานที่มาก็จะประมาณนั้นนะครับอ่ะตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเสียบ ตัว Wireless Go II เนี่ยผ่านสาย USB Type C port นะครับเข้ากับ คอมพิวเตอร์ของผม นะครับจากนั้นผมก็ ลองไปดู Input นะครับอันนี้ผมเปิดทั้งตัวรับทั้งตัวส่งนะ มันก็จะมี Input นะครับ Wireless Go II นะครับ RX เข้ามาเนาะ ทีเนี้ยเราก็จะสามารถใช้ Rode Wireless Go II เนี่ยเป็น microphone ในการที่เราจะ พูดคุยกับใครจะโทรไลน์จะทำอะไรก็ตามแต่หรือแบบจะประชุม Meet Google Meet หรือแบบประชุม Zoom อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ โอเคไปดู Rode Central กัน ครับ Rode Central หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เชื่อมเจ้าตัวเนี่ยครับ มันเขียนว่า RX ก็คือ ตัวนี้แหละ ตัวรับนี่แหละ เห็นไหม ก็อันนี้ก็เป็นค่าต่างๆนะครับ จะ backlight เนี่ยจะเป็นแบบ on off นะครับ gain จะเป็นแบบ coarse หรือเป็นแบบ fine นะฮะ คือถ้าเราเลือก coarse เนี่ยมันก็จะปรับได้ 3 ระดับนะครับ ถ้าเลือก fine มันก็จะได้หลายระดับนะครับ ก็จะเป็นโหมดต่างๆ ที่เราได้อธิบายกันไปแล้ว อันนี้พอเราเสียบตัว TX เนี่ยมันก็จะโชว์อีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ อันนี้ชอบตรงนี้แหละ เพราะว่าบางทีฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์มันควรจะทำงานร่วมกัน แล้วก็จะอัปเดตพัฒนาอะไรที่แบบ user ต้องการจริงๆอ่ะ คือ Rode Central ก็จะทำได้เลย อันนี้นะครับผมเสียบเจ้าทั้งตัว TX และตัว RX ไว้เลยนะฮะ เราก็สมมุติว่าไปปรับที่ตัว TX นะครับ เห็นซ้ายมือไหมครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่แบบ ถูก backup ไว้เนี่ยทั้งหมด เวลาเราเลือกแล้วก็สามารถ คลิกฟังได้นะครับ นู่นนี่นั่นไป มันก็จะ backup ไว้ให้นะครับ อยาก Export ก็กดทางนี้นะครับ Export ขวามือบน นะ หรือแบบจะไปปรับตัว RX ก็ได้ ก็คือสามารถเสียบได้พร้อมกันเนี่ย3ตัวเลย เดี๋ยวผมจะมาสรุปข้อดีข้อเสียให้ฟังหลังจากที่ได้ทดลองกันมาแบบระยะเวลาประมาณหนึ่งนะฮะ คือข้อดีเนี่ย ที่ประทับใจ นะครับ คือมันมีระบบ on board backup เสียงในกรณีที่แบบเสียงมันเสียก็รู้กันอยู่อะผมเป็นบ่อยในแบบลืมเปิดไมค์อะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นใช่ไหมลองใช้ไปสักพักพวก microphone อะไรต่างๆ ลืมเปิดไมค์เนี่ยคือ พวกกล้องเนี่ยมันจะเป็นบ่อยมากนะ ถ้าใครเอาต่อไมค์กับกล้องแล้วลืมเปิดไมค์เนี่ยมันคือมันจบเลย ข้อดีอีกข้อนึงก็คือสามารถต่อพวกไม่จำเป็นต้องต่อกล้องอะ แบบต่อมือถือก็ได้ ถ่ายวิดีโอผ่านมือถือ แต่ว่า หาอะแดปเตอร์ของ Rode อะแปลงแล้วก็ไปต่อแบบกับมือถือผ่านพอร์ต Type C พอร์ต Lightning แล้วก็ใช้เสียงผ่านเจ้าตัวเนี้ยก็สะดวก ถ้าคนไม่มีกล้องเนาะหรือแบบจะประชุมกันนะครับในยุค New Normal อย่างเงี้ยเราประชุมกันเราอยากให้เสียงที่เราพูดไปเสียงดีคนก็จะได้รู้สึกว่าเอ้ยเราพูดมีพลังมากยิ่งขึ้น ก็ใช้ได้ต่อคอมพิวเตอร์ได้เลย แล้วก็มันเบาน้ำหนักเบา อันนี้คือข้อดีคือพกไปไหนง่าย ไม่แบบไม่เกะกะไม่เทอะทะสำหรับข้อเสียจริงๆไม่เรียกว่าข้อเสียแล้วอาจจะเป็นข้อที่ในใจเราอยากให้มีเนาะก็คืออยากให้ไอแอป Rode Central เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะในคอม อยากให้มันมีในมือถือด้วย เพราะว่าเราจะได้ set up เนี่ยผ่านมือถือได้เลย เนาะแบบไม่ต้องเปิดคอมอะไรเงี้ยเชื่อว่าหลายๆคนในยุคนี้คอมอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักอะไรเงี้ยอาจจะเป็นมือถือซะส่วนใหญ่เติมใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับบริษัทของ Rode เนี่ยซึ่งเป็น แบรนด์ที่อยู่กับวงการบันทึกเสียงมาแบบไม่อย่างยาวนานอะเอาเงี้ยคือผมเริ่มทำงานบันทึกเสียงเนี่ยผมก็รู้จัก Rode แล้วใครอยากรู้ว่าแบรนด์ Rode เนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างก็เข้าไปดูนะครับ ได้ที่เว็บ Fuzion Far East นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้แถวๆนี้แหละหรือใครอยากสนใจไปซื้อตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็ไปดูได้ที่เว็บ Fuzion เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นแบรนด์อื่นเช่น Zoom Genelec Nexo ก็ไปดูกันได้คือเจ้าตัวนี้ด้วยความที่มันสารพัดประโยชน์อะผมว่ามันเหมาะกับยูทูบเบอร์ podcaster นักดนตรีนะครับหรือคนทำ vlogger ต่างๆที่แบบเฮ้ยต้องการอะไรที่มันกระทัดรัดเจ๋งแล้วก็ชัวร์สำคัญคือต้องชัวร์เพราะว่าแบบดูดิ มันชัวร์นะครับโหมดแบบ on board ที่มันเก็บไฟล์เราไว้เลยอะซึ่งวิดีโอเนี่ยถ้าเสียงมันเสียเนี่ยคลิปนั้นคือมันเสียเลยนะแล้วดูรูปทรงเห็นไหมคือมันดูพรีเมียมอะแล้วก็ใช้งานได้ผมคิดว่ายาวๆเลยเอาง่ายๆคือจบงานได้เลยจบงานแบบคุณภาพเสียงเราดีอะเพราะว่าถ้าเสียงดีอะเสียงดีไหมลองฟังดูดิ ขนาด เมื่อกี้ไปแอบฟังมายังรู้เลยว่าเสียงดีคือผมอะถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าผมมี microphone เยอะมากผมรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันเพียงพอแล้วแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องไปกันก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะอย่าลืมไปดูสินค้าได้ที่ Fuzion Far East นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ก็ไปดูได้เลยว่าเขามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างหรือตัวแทนจำหน่ายไปดูได้ที่เว็บ Fuzion สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ